สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำการเลือกจิ๊กซอว์ให้เหมาะสมกับอายุของลูก เนื่องจากเด็กแต่ละวัยมีพัฒนาการและทักษะที่แตกต่างกัน ถ้าหากยากเกินไปอาจทำให้เด็กรู้สึกท้อแท้และไม่อยากเล่นได้ค่ะ จิ๊กซอว์สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบ ควรเลือกจิ๊กซอว์ที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป โดยเริ่มจากจิ๊กซอว์2ชิ้น และไล่ลำดับให้มีความยากขึ้นเรื่อยๆ เป็น 2 3 4 5 6 ชิ้น แต่ไม่ควรมากเกิน 9 ชิ้นนะคะ แม่แนะนำให้เลือกจิ๊กซอว์ที่เป็นเรื่องรอบตัวของเด็ก เช่นสี สัตว์ รูปทรง หรือผลไม้ จิ๊กซอว์ควรมีขนาดใหญ่ ไม่มีมุมแหลม ไม่มีน้ำหนักจนเกินไป และที่สำคัญอย่าลืมกระตุ้นเด็กๆ ให้ลองผิดลองถูก อย่าเพิ่งรีบเฉลยก่อนนะคะ จิ๊กซอว์ที่น้องเล่นจะเป็นของสำนักพิมพ์ MIS จิ๊กซอว์มีความหนา และใช้หมึกถั่วเหลืองในการพิมพ์ค่ะ จิ๊กซอว์จะมีทั้งหมด 5 เลเวล เลเวล 1 จะมีจิ๊กซอว์ 3 ชิ้น เลเวล 2 มี 4 ชิ้น เลเวล 3 มี 5 ชิ้น เลเวล 4 มี 6 ชิ้น และเลเวล 5 มี 7 ชิ้นค่ะ แม่จะให้น้องเริ่มเล่นที่เลเวล 1 ก่อน เอามาใส่ดูสิ แม่ว่าลองหาวิธีใส่ที่มันใส่ช่องไหนได้ โอเคได้แล้ว เหลือหางปลาใช่ไหม หางปลาใช่ไหม
หาป้า
หางปลา โอเค เย่ได้แล้ว ปลาเสร็จแล้ว ต่อไป ตัวอะไรดีนะ
ไป
กบเหรอ
จบป้า
กบ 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 อบ อบ อบ
ฉันเป็นกบตัวใหญ่
<laughs> ฉันเป็นกบตัวใหญ่ กระโดดอย่างไว <laughs> อันนี้ไง นี่กบ นี่ไง กบอีกอันนึง
กบ
ใช่ไหม นี่ ลองเอาอีกอันนึงใส่ดูสิ เผื่อมันจะใส่ได้นะแม่ว่า
กบกบกบ
โอเค เย่ ต่อไปตัวอะไรดี
ได้แล้ว
ได้แล้วตัวอะไรครับ
ได้
กระต่าย กระต่ายตัวขาว กระต่ายสีชมพู
แต่ตัวเขาหูยาวกระดุกกระดิก
กระต่ายตัวขาวหูยาวกระดุกกระดิก
ดูไปบ้าทำแต่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระ กระตุกกระดิกกระตุกกระดิก
ครับ นี่ไง
กระต่าย
อันนี้ใช่กระต่ายไหมลูก อีกอันหนึ่ง ได้แล้ว โอเค ต่อไป
ได้
ตัวอะไรดีนะ
พิง
ผึ้ง พี่ผึ้งน้อย
พิงมอยห้อย พิงมอย
พี่ผึ้งน้อย
พิง
ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย เอาวางลงครับ เอาวางลงตรงนี้นะลูก ให้มันเป็นบล็อกมันนะ
เช่น โอ้ ฟอ
เอาวางลงตรงนี้ครับ วางลงตรงนี้ลูก
วาลุง
ครับ เอาวางลงลูก
วัง
ครับ ไม่ใช้อารมณ์นะครับ ทำเบาๆลูก ทำเบาๆ
ผมมาตั้ง
ครับ
ผมมาตั้ง
เอ้า มันถูกแล้วนะ เอาใส่ดูสิ เอาใส่ใหม่เลย เอาใส่ช่องนี้แหละ ใส่เลย
สปี
เมื่อกี้ฉันก็ทำถูกแล้ว ขยับนิดหน่อยมันก็เข้าได้แล้วลูก
ใช้อารมณ์
ครับ ไม่ใช้อารมณ์ลูก
มาผมมาพัง
ทำเบาๆไหน เอามา มาลองแม่ดู เอาวางลงสิ โอเค เห็นไหม ได้แล้ว เราทำเบาๆมันก็ได้
เพื่อทำ
ทำเบาๆนะลูก
ทีละอัน
ครับ
ทีละอัน
ครับ ปีกอยู่นี่เอง เย่ ต่อไป ตัวอะไรดีครับ
ไม่ใช่
ตัวอะไรลูก ลิงเหรอลูก
เที่ยว
ลิง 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 ลิง
จ้ะ ที่จะว่า
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกมันลองเรียก พวกมา ดูดีๆสิลูก ขยับมาตรงนี้ โอเค ทำ เบาๆครับ ได้แล้วได้แล้ว
ใช่
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ไม่ใช่อารมณ์
ครับ ไม่ใช่อารมณ์นั่นแหละ
ผมมาทั้ง
ครับ
ผมมาทั้ง ใช่ แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว เค อ่ะ
ไม่ใช่อารมณ์
ครับ ทำเบาๆลูกอ่ะ
ก็ละแม่
ครับ อ่ะหมุนหมุนอย่างนี้สิ อ่ะ ได้หรือยัง โอเค
ตาแดง
ต่อไปตัวอะไรครับ
แมว
แมว
แม่
แมว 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 เมียว แมว เมียว
เอเบียเอที่เราต้น ได้ดิจะอารมณ์
ครับ ลองดูก่อนนะลูก
ทำเบาๆ
ครับ ทำเบาๆลูก
จะ
เห็นไหม ได้แล้ว เย้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเล่นเสริมพัฒนาการ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ